ผู้โดยสารโปรดทราบครับที่สถานีท่าเรือ ที่สถานีท่าเรือครับผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีท่าเรือ ก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนถูกต้องครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่สองเป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวขึ้นขบวนสองศูนย์หนึ่งเดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพปลายทางสถานีพิษณุโลก ผู้โดยสารที่มีตั๋วใช้ในการโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถเที่ยวนี้นำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีท่าเรือไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านหมอ สถานีหนองโดน เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีท่าเรือในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพครับ